ใจเย็นระวังหัวนะระวังหัวนะ
ผมล้มนะไม่ตายนะ
โดนยิงนะโดนยิง
ตายหนึ่ง
ชุบชุบ
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ระวังระวัง
ปืนอยู่ข้างล่างนะ
ชุบอยู่นะช่วยกันหน่อย พี่ตีนะ
สองร้อยในซ้ายช่วยกูหน่อย
ที่ไหนพี่ตู้เล็กเหรอ
ไหน
อ่าสองร้อยในซ้าย
ลงไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งที่เผา
อยู่ไกลอยู่ไกล
มายังวะ
ทำไมเซ็ตนานจังวะ
มีแค่นี้เหรอไม่ช้าจังวะมีอีกปะ
มีอีกมีอีกเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
พี่ พี่รถรถน่าจะบักเยอะ
สัตว์เอ้ย
ใครคือหนาวดูไว้ปะต้องขอเบอร์อะใครวะ
พี่หาว
หนาวหนาวหนาว
พี่หนาวดูไว้ขอเบอร์หน่อย
ใครวะ
หนาวเมืองบน
หมายถึงว่าพี่หนาวดูไว้ขอเบอร์หน่อย บอกพี่หนาวดูไว้ขอเบอร์โทรหน่อยหรือเปล่า
แล้วก็เล่นอยู่แถวตึกไอ้เรือนเหลืองนะพี่ตึกปูเรือนเหลืองอะแค่เหลืองอะ
หนาวเมืองบนแล้วพิมพ์ว่าพี่หนาวดูไว้ขอเบอร์หน่อยคืออะไรวะ
กูไม่รู้เหมือนกันไอ้เหี้ยไปเรียกสงสัยอยู่เนี่ย
อ๋อพี่หนวด
ไอ้วะ เอ๊ะมีเหรอพี่เฉินรับใครมาไม่บอกมาเนี่ย
รับบ้าเลยกูยังไม่รู้จักเลยเฮีย
อาจจะเป็นพี่หนวดแบบอยู่วินเทอร์เฟลเมืองหนาวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าจะเป็นพี่หนาว
เอ้ยพกพกที่ห่อศพไปเลยนะถ้าจะบอกจะได้ห่อเลย
เส้นขาย
หล่อไว้เรื่อง
มามันมามัน
หล่อไว้เรื่อง
มันมามันมา
เฮ้ยเลเวลเล็กเลเวลเล็กเลเวลเล็กกูโดนกูโดนเลเวลเล็ก
โอเคโอเคโอเค
ลำแปดเหรอ
เลเวลเล็กโดนนะ
แถวบ้านเราอะ
มามามาแปดคน
พี่พี่เฉิน
แปดคน
ดึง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 ไฟรอเพื่อนได้
ดึงดึงดึงได้
เออกูพิวให้
ดึงไฟรอเพื่อนได้
พิวให้
ใจเย็น
มึงช่วยมาหน่อยดิกูปืนให้ช่วยไป
คมหน่อยยิงคมหน่อยกูจะกูจะ
เจอพวกมันนะพวกมันเจอพวกมันเจอเจอพวกมันนะ พวกมันอยู่เส้นไออูใหม่อะ
เฉินโดนพี่เฉินโดนในการช่วย
ไหว
บอกว่าเพื่อนเราโดนที่เรเบลเลย
ไปดูว่าพี่ ได้อุ้ม
บ้านเมืองพี่ดึงก็อยู่
อยู่บนนะผมอยู่บนนะ
เที่ยวดูให้มันนั่น
กูโดนนะ
เยอะหรอพี่
แปด แปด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 
ปล่อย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 
คน
ช่วยเพื่อนพอช่วยเพื่อนพอ
ใจเย็นระวังหัวนะระวังหัวนะ
ผมล้มนะไม่ตายนะ
โดนยิงนะโดนยิง
ตายหนึ่ง
ชุบชุบชุบอยู่นะชุบอยู่นะชุบอยู่นะ
ระวังระวัง
ปืนอยู่ข้างล่างนะ
ชุบอยู่นะช่วยกันหน่อย
โดนยิง
แชทพี่เหมือนว่าจะโดนอ่ะเหมือนเพื่อนเราโดนเหมือนไม่ไหวอ่ะ
เขาเขามาเติมนะ
ไม่ออกนะอยู่นะ
อย่าอย่าอย่านะอย่าสวนนะอย่าสวนนะยื้อยื้อ
ไม่สวนพี่ไม่ได้สวน
เฮ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บ
ยังยื้ออยู่
พี่ผมมาชุบได้ปะ
เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว
ผมมาเหมือนกัน
มาเยอะ
ไหมไหวไหมไปเติมได้นะ
เออไหวไหวไหวมา
ผมถึงผมถึงผมถึง
มาเลยครับหมด
ให้คนที่มีไอ้ศพอ่ะมึงยิงอย่างเดียวแล้วให้เพื่อนชุบจบแล้ว เชื่อมันเล่น
เอาดิขนาดที่มึง
หวยเอ้ยโดนเพื่อนเดเบ
พี่เฉินตายนะพี่เฉินตายนะ
ชุบเองกูชุบเอง
ชุบเลยชุบเลยรออยู่ชุบเลย
ชบชบยิงแล้วเชฟยิง
ชุบแล้ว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 
ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ยิงอยู่อยู่ชั้น
หน้าหลังเลย
สิบโทษโทษโทษ
นั่งยิงแล้วโทนี่ให้มันลุม
ไปไปไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไปเลยรอดแล้ว
แทงเลยแทงเลยแทงเลย
ผมไปนะพี่ผมไปนะ
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
ไปเลย
ห่อพวกนี้เพิ่มปล้นปล้นให้หมดปล้นให้หมดแล้วห่อเพิ่มห่อห่อห่อให้หมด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 
ห่อเลยพี่มันมามันมามันมาสืบเรา
ปล้นให้หมดด้วยปล้นให้หมดด้วยปล้นให้หมดด้วยเร็วๆพวกมึงเซ็ตรถยังที่มึงจะห่ออ่ะ
เออเดี๋ยวไปด้วยกันก็ได้
ได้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 
รอบนี้ถ้าไม่ใช่รถประมูลมึงช่วยนี่ได้เหรอวะมึงช่วยไปคันไรนี่เลยได้ปะ
เดี๋ยวว่าไปเปิด
ไปคันละคนได้ปะ
พี่เดี๋ยวมาปล้นพี่อุ้ยเฮียกดผิด เยอะกว่าเลยพี่
เอ้ยเปิดมาโคอีก โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยมึงพยายามแยกอุ้มนะตำรวจมันเยอะเล่นคันละ
โหลมาแล้วมาแล้ว
โฟกัสตัวเองอ่ะถ้าจะบ้านเล่นโทรศัพท์เองขับเองอ่ะอุ้มเองอ่ะคันละคนพอด้วยดึงเคสเอา
นี่ที่บอก
เคสเก่าหายไปช่วย
แว่นใส่ออฟตัสใส่แล้วเบาสบายรับรองว่าคุณผู้ชมเล่นเกมแล้วแบบเพลินๆลื่น
ได้ แล้วนี่เคสพวกเคสพวกเนี้ยเดี๋ยวไปช่วยได้มึงอุ้มมึงอุ้มคันละคนพอนะเว้ยถ้าไม่ใช่ผมแดงอ่ะ
ๆใช่คาราคนขอคาราคนขอคาราคนเพื่อนคิดซะว่าตัวเองยื้อเคสได้เพื่อนเว้ย
เออ
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนเดี๋ยวไปช่วยเทรดอุ้มไปก่อนจะหาแล้ว
เออ
คนดูแถวบ้านเขานะ
อย่างปืนข้างหลังโทนี่บนเขาตำรวจมานะตำรวจมานะตำรวจมานะเร็ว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 ตำรวจมา เร็ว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 รีบเซต
เร็วเฮ้ยเร็ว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 
เจ็บขึ้นมาพี่
ไปไหนพี่ดีก่อนแล้วกันนะเออเดี๋ยวขยับเบาะเดี๋ยวขยับเบาะเดี๋ยวขยับเบาะ
ออกไปก่อนเลยออกไปออกไปออกไปได้กินข้าวอยู่มัน
เดลี่ อ่ะพี่ลี่ทิ้งเจ้าทอง พี่พาไปทองไปพารถหน่อยได้ไหมครับ
ไปได้ไปก่อนไปได้ไปก่อนไปที
ออกไปก่อนกินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
ไม่เป็นไรรองั้นรองั้นรอรอช่วยไปตีกันไม่เป็นไร
ไม่ตำรวจอยู่บนเขาเนื้อหลังนะผมว่ามันน่าจะเอาตัวออกไม่รู้ว่าเราโดนบอก
บ้านมี
ไม่มีโดนหรอชิป
ไม่มีครับ
เอาระเบิดป่ะหลงมึงจะกดระเบิดไปไหม
ขึ้นมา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 
อยู่หน้าบ้านเลย
ตำรวจไล่ตำรวจไล่เข้าเลย
แยกคันได้ด้วย
ได้ครับพี่
โทนี่กำลังวนเข้าเลเบลไอ้บิลลี่มันต้องโดนช่วยมันโดนตำรวจไล่
ตำรวจตำรวจ
อ่ารอช่วยอยู่รอช่วยอยู่ อ่าไม่เป็นไรเอางี้เอางี้อ่าโทนี่โทนี่เอาเอาเด็กรอดก่อนป่ะพี่ต้องไปส่งให้น้องพารถอ่ะ
ได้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 ไม่เป็นไร
รอดแล้วพี่รอดแล้ว
อ๋อรอดแล้วนะโอเคโทนี่รอดแล้ว
เฟอร์เหรอเฟอร์ก็อดดอนอ่ะ
ไม่ไม่ผมอยู่ผมอยู่ร่อนร่อนทองพี่
เฮ้ยเอาให้หล่นให้หล่นรถให้หล่นรถได้เปรียบได้เปรียบให้หล่นรถได้เปรียบหล่นรถได้เปรียบหล่นรถได้เปรียบ
ผมไม่ได้ช่วยนะพี่อีกประมาณสิบอีกห้าทีพวกเราหายอ่ะ
มีปืน
ลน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 
นะรถรถ
ลกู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 ไปกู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 
อยู่ไกลผม
พี่มีศพนะพี่มีศพนะ
ฆ่าฆ่าฆ่า
อยู่ที่ไอ้เหมือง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 ที่ล้างที่ล้าง
ไปกำลังเข้าไป
ไกลอยู่ ต่อไปพี่เดี๋ยวไป
ผมอยู่เอ่ออีซี่เก่า
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปย้อนกลับไปหน้าคุกใหญ่ย้อนกลับไปหน้าคุกใหญ่ โอ้โหรถกูแม่งก็ อยู่สเกลอยู่สเกลอยู่
พี่
หน้าคุกใหญ่ไว้กูโดนตำรวจไล่ว่ะต้องหนีก่อน ย้อนย้อนกลับไปน่าจะเป็นบ้านน่าเล่นบ้านน่าจะเล่นบ้าน
โอเคพี่เอาหนีก่อนพี่หนีตำรวจก่อนเราจะหายแล้วนะพี่ห้านาที
อ่าโอเคโอเค กูลากมันมานะมึงเอาบ้าไอ้เฉินกูลากมันมา
เอามาเอา
ไหนตรงไหน
อยู่ตรงไหน
แรงเขียวมึงมาแรงเขียวเลย
ล้อมนึง
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ติดตรงนี้ล้อมนึง
ถ้าใครชนกูไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยสิบแปดเมื่อกี้
ทิ้งศพไปเล่นก่อน พี่ตำรวจมาเพิ่มนะ
เกี่ยวยังพี่
ข่วยเอ้ยโดนล็อกอีกหน้าหี
ยางแตกนะมาหน่อยดิมันมันซ้อนอ่ะมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนผม
เส้นตู้ประชาชนเส้นตู้ประชาชนไปปั๊มอ่ะตรงปั๊มอ่ะ
ไม่ได้กูโดนล็อกสองศูนย์
กูจะดึง
ไอ้กูโดนล็อกเลเลเวลเล็กเลเวลเล็ก ข่วยเอ้ยเหี้ยแม่เสียดายวะ
พี่
หน้าตีแม่งเลยเฮีย
ประชาชนโทนี่ปั๊มปั๊ม
เสียดายว่ะเฮียเฉิน
ตกหนึ่งตกหนึ่งตกหนึ่ง
ชนเหรอ
ประชาชน
เย็ดแม่เรามีมาจบไปแล้ว เฮ้ย เฮียทำอย่างนี้แหละ หงุดหงิด
ปั๊มอยู่ตรงปั๊มอยู่ตรงปั๊มมีตำรวจคันเดียวมาช่วยหน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันจะหายแล้ว
หงุดหงิดว่า แต่อย่างน้อยฝากคุณผู้ชมด้วยสำหรับแว่นออฟตัสตัวใหม่ตัวนี้นะครับฝากคุณผู้ชมด้วยใส่โค้ดเอวินลดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ
เจ็ดเก้าหกหนึ่ง
ซื้อตอนนี้ลดทันทีสามร้อยบาทถ้าใส่โค้ดเอวินลดไปสี่ร้อยบาทนะครับฝากคุณผู้ชมด้วยใครอยากซื้ออยากใช้ อยากจะได้
เร็วเร็วเร็วดึงอยู่
ฝากด้วยสำหรับแว่นออฟตัสตัวนี้ สั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook ออฟตัสครับผม
ไปอ่ะไปอ่ะนั่นเลยไปแล้วกูอยู่บนเขากูอยู่บนเขายิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไปเติมตำรวจไปเติมตำรวจไปเติมตำรวจไปเติม
ฝากด้วยอันนี้โฆษณาไม่หรอกพอดีตัดคลิปไปเฉย
ขับไปพี่
พี่เด็กอันนี้อันนี้อุ้มใช่ไหมพี่
ไปเติม
แต่ผมอยู่ในเลเบลนะคุณตำรวจ
เอาแล้วหน่อยโดนี่
อะไรนะครับ
ผมอยู่ในเลเบลนะ มันมันจับได้ด้วยเหรอผมอยู่อยู่ในเลเบลเลยนะ
พี่สามล้อพี่สามล้อพี่สามล้อแป๊บนึง
เพราะผมเห็นว่าผมอยู่ในเลเบลอะผมถึงเล่นอะ
พี่ต้อมได้เลยตำรวจไล่ผม
เรียกมาให้
ครับ
เคสหนึ่งแล้ว
พี่เด็กพี่พี่เด็กอันนี้เคสอุ้มป่ะพี่หรือว่าแค่ตีในเลเวล
น่าจะซ่อมได้แป๊บนึง
เฮ้ยห้าร้อยโลใครอ่ะพี่เพื่อนเราโดนด้วยนะ
อุ้มจากข้างนอกไปไปเลเวลใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ในเลเวลตั้งแต่เริ่ม ผมอยู่ในเลเวลตั้งแต่เริ่มเพราะว่าผมโดนตีในเลเวลผมก็ตีเขาแล้วคุณตำรวจก็มาเนี่ยแหละ แล้วผมก็เลยสู้คุณตำรวจเพราะมันคือในเลเวล
ไม่รอดนะตำรวจไล่ผม
เออผมอยู่ข้างในครับอันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้เหลี่ยมด้วย
พี่เด็กมาสอนอนี่ได้ไหมทะเลทรายได้ไหม
นี่พี่อีกมันสี่ที
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยกับกับพี่เขาได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคครับ โอเคพี่ผม
ผมเข้าเมืองนะ
ผมรบกวนพี่
เข้าเมือง
มาแล้วเหมือนกัน
กูโดนกูโดนเพื่อนมาเพื่อนมา
ไอพี่ตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
ปั๊มลงมาข้างปั๊ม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 
ข้างปั๊ม ข้างปั๊มไอ้
ข้างปั๊มที่เดิมข้างที่เดิม
ที่เดิม
ลงมาข้างล่างอ่ะริมทะเลอ่ะริมทะเลมึงมาเส้นริม
ผมโดนตำรวจไล่พี่ โดนตำรวจไล่
จะชุบมันจะชุบ
แล้วออกวอทำคดี
มันเอาเคสไปแล้วนะมันเอาเคสพี่ไอ้เพื่อนไปแล้ว
ไอพี่พี่ตามก่อนพี่ไม่โดนใช่ไหมพี่โดนหรือเปล่า
ตามจุด
เลยเข้าไปเลยเดี๋ยวน้องปิดให้
ขึ้นรถแล้วแม่งมายิงทันไอ้เหี้ย
พี่เด็กพี่เด็กพี่
ครับว่า
พี่พี่คุยกับเขาทีเขา
อ่าได้เลยครับไม่เพราะผมอยู่ตรงเลเบลไงผมก็เลยงงว่าเอ้าทำไมผมไม่โดนตีตายล่ะมันต้องโดนตีตายไม่ใช่หรอผมอยู่ในเลเบล เพราะว่าผมโดนพวกเขามาตีผมในเลเบลผมก็สู้เขาในเลเบลแล้วพอเห็นตำรวจมาผมก็เลือกที่จะตีตำรวจเลยเพราะผมอยู่ในเลเบล
ไอ้โรลี่อ่ะ
แต่ของผมอ่ะเห็นคุณอุ้มไหมจากข้างนอก
พี่ไม่ได้ถือวอ
เออไม่ไม่ไม่นะครับคุณคุณตำรวจเห็นคันไหนครับอันนี้คันไหนครับเนี่ย
ถือวอเหรอ
ไม่รู้สอง
คุณไงคุณอุ้มไง
ผมอยู่ผมอยู่บนนีออนนะ
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมมาจากรถนีออนครับอันนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมมาจากรถนีออนผมไม่ได้เหลี่ยมด้วยใช่ครับ
ผมเห็นคุณวิ่งวิ่งถือห่อมา
ไอ้เส้นทาง
ใช่ก็ก็ผมอยู่ในเลเบลไงถูกไหม
ใช่แต่คุณมีแต่คุณมีห่อไง
ตำรวจอ่ะ
อ้าวไม่แต่อยู่ในเลเบลคุณตำรวจก็ต้องฆ่าทิ้งไม่ใช่เหรอครับผมไม่ได้เอาจากข้างนอกมาข้างในนะแต่ผมอยู่ในเลเบลตั้งแต่เริ่มนะ
กระเป๋าอะไรครับ
ถูกไหมฮะผมอยู่ในเลเบลตั้งแต่เริ่มเลยนะผมไม่ได้แบบว่าเอาศพมาจากข้างนอกนะผมอยู่ในเลเบลเลยเพราะว่าเขามาตีผมในเลเบลผมก็ตีสู้เขาในเลเบลแล้วคุณตำรวจก็มา
แม่งโดนแม่งเผื่อโดน
แต่เราห่อมายังไม่ได้ออกนะสมมติว่าออกจากที่จุดมาใช่ไหม
มันน่าจะกด
แต่ยังไม่ได้ออกจากเลเบลมันถึงเหมือนกับว่าเป็นการเคลื่อนห่อออกหรือเป็นการที่แบบว่ากำลังจะอุ้มออกคุณเข้าใจใช่ไหมนี้พอนึกภาพออกไหมครับ
ไม่แต่หมายถึงว่าถ้าผมออกออกจากเลเบลแล้วผมวนกลับมาเข้ามาเลเบลอ่ะอันนี้อ่ะถูกต้องแต่ปัญหาคือเนี่ยผมอยู่ในเลเบลอยู่เลยถูกไหมครับคุณตำรวจก็อยู่ตรงตรงบริเวณเลเบลนะ
ผมไม่ได้เข้าไปตีคุณ
ทีพี่ก็ดึงเลยพี่ให้ไปช่วยบอก
คุณตำรวจไม่ตีผมแต่ไม่คือมันมัน
ตีคุณแต่ผม
มันคือเลเบลไงผมไม่ได้ขับออกนี่
มั่งอ่ะเน่โดนเหรอหรือว่าไง
เพราะผมเห็นว่ามันเป็นเลเบลพื้นที่เลเบลผมถึงตีตำรวจนะ จุดที่คุณตำรวจอยู่ไปดูก็ได้นะครับวงมันก็ยังอยู่ในวงอยู่เลยนะ มันก็คือเลเบลไม่ถูกแล้วครับ
ผมเช็คแล้วใช่ใช่ในพื้นที่เลเบลถูกครับ
ใช่อันนี้ผมเลยถามว่าเอ้าเพราะอย่างนี้ผมผมเห็นว่ามันเป็นเลเบลผมถึงสู้ไงไม่งั้นถ้าไม่เลเบลผมก็ไม่สู้อยู่แล้ว
ก็ใจครับ อันนี้คือ แต่แต่มันมันอุ้มห่อถูกไหมแต่ผมไม่ได้เอาเอาผิดเรื่องการทำร้ายเจ้าหน้าที่นะ ผมไม่ได้เอาผิดตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันในพื้นที่เรเบลคุณเฉินเข้าใจใช่ไหมครับ
พี่
ไม่แต่ปกติเลเบลมันโดนเอาผิดไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับเพราะว่าอย่างมากคุณตำรวจต้องตีผมไม่สลบอ่ะ
พี่พี่หลงพี่หาพี่หามาดิ
อยู่ไหนอ่ะ
พี่หามาเลยพี่หาเลย
ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่หา
คุณตำรวจช่วยปลดล็อกแขนแป๊บนึงได้ไหมครับ เออผมไม่ไม่ได้เจียสู้อยู่แล้วแต่แค่จะอธิบายให้ฟัง
เส้นเส้น
กูอยู่กูอยู่ไอ้นี่สอนอเคลียร์เขาอยู่เรื่องเลเบลแป๊บเดียว
โอเคครับ
อ่าครับ
ก็คือการ
เออละ
คือคุณตีในในพื้นที่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันเป็นพอคุณห่อเจตนามันก็เป็นห่อชัดเจนคุณเข้าใจใช่ไหมครับ
แต่คือผมยืนยันว่าผมจะสู้ตรงเลเบลไงผมไม่ได้ขับหนีออกไปนี่ เพราะปกติเวลาถ้าห่อตรงนั้นคุณตำรวจก็จะเอาเคสฝ่าบุกเข้ามาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ แต่ผมไม่ได้บุกเข้าไปไง ผมไม่ได้มีการประกาศแรมเพจหรือบุกเข้าไป ซึ่งจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้ ผมรู้สภาพผมมาไม่ไหวด้วย ผมออกมาแล้วทีเนี้ยคุณก็กำลังที่จะออกมา ผมก็เลยวนเข้าไปเพื่อสกัด
เดี๋ยวไม่กี่วิหาแล้ว
เออผมออกมาผมจะฆ่าตำรวจนะผมเองผมเพื่อนผมบอกในวอลว่าตำรวจมานะผมถึงจะออกมาฆ่า ผมผมไม่ได้จะขับหนีอยู่แล้วอะผมก็ลงมาผมก็ปล่อยศพเลยคุณตำรวจก็เห็นอยู่ว่าผมฆ่าคุณตำรวจเลยเพราะมันคือเลเบล
ใครวิ่งอยู่ตรงปั๊มไอ้นี่ป่ะเส้นตู้ประชาชนป่ะ
เข้าใจแต่
ผมผมผม
คือมัน
อยู่ไหนไปอยู่ไหนไปอยู่ไหน
มันเป็นห่อไง ผมผมติดตรงนี้แหละคือมันเป็นมันห่อ
มึงมึงขับไอ้นี่ป่ะขับ
ใช่ก็ถูกถูกต้องครับก็อย่างที่บอกว่าผมผมห่อในเลเบลเพราะว่าเขามาตีผมที่เลเบลแล้วตำรวจก็มาผมก็ตีตำรวจ
ว่ามันน่าจะเป็น
ผมเลยงงว่าทำไมผมถึงโดนจับ
บุกเข้าไปตีในพื้นที่เลเบลข้างในถูกไหมผมอยู่ข้างนอกผม
อ่ะอันนี้เข้าใจแต่หมายถึงว่างั้นงั้นคุณตำรวจต้องวนกลับมาสุดท้ายก่อนว่าเลเบลอ่ะมันคือไร้กฎหมายถูกต้องไหมครับ
ชัวร์พี่
อ่างั้นผมถึงถามว่าแล้วทำไมผมถึงโดนจับผมแค่งงแค่นี้เลยตำรวจเขาบอกเขาบอกเข้าใจใช่ไหมคือผมผมถ้าผมขับออกนอกนอกเส้น แล้วผมวนกลับเข้ามาโอเค อันนี้ผมผิดถูกต้องแล้วเพราะผมลากศพจากข้างนอกเข้ามาข้างใน แต่ตรงเนี้ยที่เราเริ่มอ่ะคือเราเริ่มกันที่เลเบลแล้วผมก็ไม่ได้ออกนอกวงด้วย
ไม่ได้ออกนอกวง
ใช่ครับใช่ใช่ผมเลยถามคุณตำรวจว่า
ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแค่แค่แจ้งครับไม่เป็นไรครับแค่แจ้งแค่แจ้งเฉยๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กำลังขับขึ้นไปดูบ้านมัน
กูอยู่โรงพยาบาลทะเลทรายกูต้องพารถนะล้อมนึง
นี่ตรงไหนกันจะเจอตรงไหนอ่ะ
อ่าแป๊บนึงพี่อยู่โรงพยาบาลทะเลทรายเพิ่งมาเคลียร์ตำรวจไปแต่ว่าเขาเขา get แล้วเพราะว่าพี่ตีเขาในเลเบลไงเฮ้ยเอ้ยกลับยากทีนี้
บ้านเงียบบ้านเงียบบ้านมันเงียบ
เฮ้ยเฮียกูเจอสองทะเลทรายตัวได้สองตัว
สามห้า
ไหน
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
พี่ตรงไหน
ไอ้บ้านมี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 คันหนึ่งบ้านมีคันเดียวขับเข้าบ้านมันขับเข้าบ้านไปแล้วเดี๋ยวพี่รอ
พี่ตีนะ
สองทะเลทรายช่วยกูหน่อย
ที่ไหนพี่ตู้เล็กเหรอ
ไหน
อ่าสองทะเลทราย
ไปลงไป
ตายหนึ่งตายหนึ่งที่เผา
อยู่ไกลอยู่ไกล
ช่วยเลยพี่สเกลตรงนี้ไม่ไม่มันอยู่ในบ้านมันน่าจะเซ็ตของอยู่แค่แค่
คุยเอ้ยใส่เกาะ โอ้ยเสียดายว่ะไอ้เฮีย เสียดายชีพหายเมื่อกี้ผมได้หายไปสวนตีหัวแม่งไปเลยเฮีย ลืมไปว่ายังกดเกาะเอ้ย เสียดายจริงๆ ปะวะ
เนี่ยศพ
ชุบดิ
เยี่ยม
เฮียนึกว่าเก้าอี้
เฮียนึกว่าเก้าอี้ดีจริง
โดนเหรอ
ไม่รู้พี่เฉินตายอ่ะแต่ศพมันอยู่ในพุ่มมาตรงพาวอ่ะ
ว่าไงครับ
อ๋อ
ว่าไงครับว่าไงครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
ตายหนึ่งมัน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 ตายหนึ่งฆ่ามันมันตายหนึ่ง ก็ไม่ตายปะ
ไม่เจ็บหรอ
ก็ตีก็ตีครับก็ตีก็ตีก็ตีพี่ออกให้
ไม่ไม่ไม่ขับเลยขับเลยเล่นเลย
หัวใจ
ตีหัวนะตีหัวนะกูตีหัวนะอ๋อก็ตีนะ
เฮ้ยมันมันปะ
จอนมาจอน
มีพวกมันนะ
มึงตั้งใจขับไป
ต่อยขาดให้ต่อยขาด
ลุมแทงนี่ลุมแทงลุมแทงไปเลยลุมแทงไปเลยลุมแทงไปเลย
ขาดให้ต่อยขาดให้แทงยัดเลย
เลือดไหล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 
สวยก๊อต
เฮ้ยมันจะมาเหมือนเขาจะมาพี่หลงบอกพี่หลงพี่หลงบอกจะมาเจอตรงนี้
มีมีมีเพื่อนไล่ตรง
ฆ่าได้นะมันมีมันมีสองศพนะมันมีสองศพนะอีกศพหนึ่งไหน
นี่นี่
เราเทียมเราเทียมเราเทียมนึง
มีคนไปรับเกียร์ยัง
ถือให้ปะ
กูต้องเผาด้วยกูเผารถเองกูเผารถเอง
ดูพี่ต้องต้องถาม
เร็วๆนะมันรอตำรวจอ่ะ
จะถือหรือปล่อยเอาไง
อีกศพหนึ่งไม่เอาไปเหรอ
ต้องปล่อยปะ
ปล่อยเหรอ
ตำรวจรอล้อมเลย
เอาได้เอาได้เอาได้เอาไปเอาไปห่อตู้เล็กได้
เอาไปห่อตัวเล็กใช่เอาไปห่อตัวเล็กไป
เพื่อมาช่วยแล้วสองคัน
ป้าพี่ตรงไปหน่อยพี่จอน
สองคันตรงไหนพี่เดี๋ยวให้เพื่อนไปช่วยตรงนี้มีเพื่อนเยอะ
ตรงไหนหลงตรงไหนตรงไหนหลง
ตรงข้ามคุกแถวบ้านเส้นรางรถไฟ
โอเคโอเคไปกูช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อนกูช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อน กูยิงให้ปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแล้วพี่
เอ้ยมาช่วยกูแถวคุกรางรถไฟหน่อยเฮ้ย
เออเออไปไปดิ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 
เฮ้ยพี่
ไปอยู่หลงกำลังไปหากำลังไปหาหลง
เอ๊ะหลงตรงไหนครับ
บ้านมันเลยบ้านมันเลยตกหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคเราไป
ตกสอง
บ้านมันย่านไหนไวะเฮียแถวคุกรางรถไฟแถวคุกรางรถไฟ
อยู่แล้วมึงมา
แถวคุกรางรถไฟใช่ป่ะหลง
บ้านบ้านมันบ้านมันไอ้กลางหันหน้า
อ๋อไอ้สัส
โอเคกำลังไป
ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้มันไม่มีปืนมึงรีบมา
เออเร่งอยู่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 
ตกหมด
พี่กอนไม่โดนนี่พี่กอนไม่โดนใช่ป่ะ
ไม่โดนไม่โดนผู้เยี่ยโดนฆ่าหมดผู้เยี่ยโดนฆ่าหมด
หน่อยสามคนสามคนมีสามคนอยู่ข้างล่างบ้านมันข้างๆบ้านมันเลยตรงหลุมมาก
เออเออกูมาแล้วกูมาแล้วขับอยู่ขับอยู่เร่งอยู่
รอสาบหาเพื่อนมาแล้วตอนนี้เร็ว
เออเร่งอยู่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 
เดี๋ยวพี่ให้มันโชว์มาอีก
ๆเรื่อยๆมันไปไหนไม่ได้เนี่ยอยู่ตรงกู
เลย
เพื่อนมาเพื่อนมาเพิ่มเพื่อนมาเพิ่มสี่คนมีแค่สี่คนมึงถึงยังเนี่ย
ถึงแล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่กลางหันแล้วล้อมนึงอยู่กลางหันแล้ว
ได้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 แล้วได้แล้วเจอเจอ
พี่ไหนพี่ลงไปเล่นก่อน
อยู่ฝั่งไหนกลางหันไว้ไอ้เฮียแม่สวยดิอยู่ฝั่งไหนของกลางหันกลางหันไว้ไอ้เฮียไอ้บ้านบ้านไอ้บ้านบ้านบ้านจีซีอยู่ไหนวะตรงไหนของกลางหันวะ
หน้าบ้านนะเว้ย
ตรงไหนมาอยู่ตรงไหนของกลางหันมาอยู่หน้าบ้านเลยมาอยู่ไหนอะบ้านมันอะ
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวเล่นไปเลย
ไล่ไปไล่ไปเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวไล่ไปไล่ไปไล่ไปไอ้หลงไอ้หลงตีอยู่
ไหนอะพี่อยู่ตรงไหนอะ
แถวบ้านแถวบ้านแถวบ้านขวามือขวามือเห็นปะขวามือ
เพื่อนปะได้เสียงรถ
เพื่อนเราหมดเลย
ปล้นนะเว้ยพี่ไปไปไปตำรวจอยู่
ไปนั่งไปนั่งอยู่กูไล่ตำรวจให้กูไล่ตำรวจให้
ไม่ได้ใช่ป่ะลุง
ไม่ได้ป่ะไม่ได้
ไหนไอพรตำรวจ
ข้างหลังข้างหลังเนินข้างหลังนู่นเห็นรถตำรวจอยู่คันนึง
มึงสกัดยางทิ้งดิมึงสกัดยางทิ้งอย่าให้เขาเล่นดิสกัดยางดิไอ้เหี้ยผมจำบ้าน จี ซี ไม่ได้พ่อมึงอะ
สองจุดศูนย์พี่สองจุดไม่มา
ไอ้จอนสองจุดศูนย์จอนสองจุดศูนย์สองจุดศูนย์ สองศูนย์สองศูนย์ช่วยเพื่อนได้
ต้องไปสอง
เดี๋ยวสกัดยางให้
บอกบ่อยจอนด้วยไอ้โทนี่ไม่ต้องเสียเวลากับตำรวจลากลากตำรวจเข้าไปเลย
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me, you ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.